สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนรีบโทรรีบทักเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญฉลองพระประธานพร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครบ แปดสิบ ปี อาจารย์นอง วัดทรายขาว เหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟสวยมาก เริ่มหายาก น่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญสวยๆนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหลังยันหลวงปู่ดู่ วัดสแก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวย เหรียญย้อนพศสวยงามมาก น่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวย น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดสวยๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ รุ่นทะเลซุง ปี สองพันห้าร้อยแปด พิมพ์บัวหก นิยม เนื้อทองเหลือง กระไหลทอง เหรียญดีมีประสบการณ์มากมาย สภาพสวยมาก น่าเก็บน่าบูชานะคะ วันนี้เราก็มาถึงสองเหรียญนะคะ สวยทั้งสองเหรียญค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะสภาพดีสภาพสวยทั้งคู่ค่ะ ผิวเป็นลุ้งเลยนะคะ สวยค่ะ ค่ะสวยทั้งคู่นะคะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดสวยๆนะคะศูนย์แปดทะเลซุงก็จะอยู่ที่เหรียญละสามร้อยค่ะแต่ถ้าท่านใดรับเป็นคู่นะคะก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะเลือกได้นะคะจะรับเดี่ยวหรือรับคู่ก็ได้ค่ะสวยหมดค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีปี สองพันห้าร้อยสี่ เนื้อทองแดงบล็อกธรรมดาดูง่ายหายาก สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชานะคะ เหรียญสวยค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยนะคะ สภาพดีสวยๆแบบนี้ก็ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะ สำหรับเหรียญรูปไข่หลวงพ่ออีวัดสัตหีบสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีสภาพสวยดูง่าย น่าบูชามากเลยนะคะ พระสวยดูง่ายนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยมากเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะสวยจริงๆค่ะสำหรับองค์นี้นะคะ ดูพระสิคะ สภาพไม่ได้ใช้เลยนะคะเจ้าของเดิมเก็บไว้ดีค่ะ สวยค่ะ สำหรับพระคำข้าวนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นเพชรลุ่งโรจน์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ฝังตะกรุดหนึ่งดอกสภาพพระสวยมาก น่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยนะคะพระสวยพระเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆ สำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สภาพใช้ สึกเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะก็สภาพใช้นะคะแต่ก็ถือว่ายังพอดูได้หรือพอสวยอยู่นะคะเห็นไหมคะ สวยนะคะ ไม่ถึงกับเลี่ยนไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อมุ้ยนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะ ถ้าใครตามหาก็จัดไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเนื้อเกสรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ออกวัดเกาะแก้วจังหวัดสระบุรีหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกสภาพสวยมากน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยนะคะสำหรับปิดตาองค์นี้นะคะสภาพเดิมๆค่ะ เห็นไหมคะออกวัดเกาะแก้วนะคะ ค่ะสภาพดีนะคะค่ะสำหรับพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเนื้อเกสรสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนื้อฝาบาทไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้มาบ้างน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สภาพใช้นะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยเหรียญนี้นะคะแต่ก็ยังถือว่าสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสม ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยนะคะวัตถุมงคลของท่านนะคะน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นรศสองร้อยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนื้อทองแดงรมดำปลุกเสกพิธีใหญ่น่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวด วัดช้างให้รุ่นรศสองร้อยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะตามสภาพเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเขี้ยวพญานคราชรุ่นมหาโภคทรัพย์วัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนื้อกระไหล่ทองมีไว้โชคลาภดีสภาพสวยเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สวยนะคะ ศิลปะสวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพญานาคราชนะคะ สวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ แปลกค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อฤาษีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลังยันห้าตอกโค้ดเลขสามใต้ฐานไม่ทราบปีสร้างเนื้อทองผสมหล่อโบราณสภาพใช้มาบ้าง น่าเก็บน่าบูชานะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ไม่ทราบปีสร้างนะคะ ตอกโค้ดเลขสามใต้ฐานนะคะ เก่ามากค่ะ นี่ค่ะ ตอกโค้ดเลขสามใต้ฐานนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เก่าค่ะ สำหรับรูปหล่อฤาษีนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลังยันห้าต่อโค้ดเลขสามองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จปกโพหลวงปู่นาควัดระฆัง ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หายาก พิมพ์นี้เนื้อจัดน่าบูชามากเลยนะคะ พิมพ์นี้หายากแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะเนื้อจัดมากเลยนะคะ นี่ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จปกโพหลวงปู่นาคนะคะ วัดระฆังเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นฤาษีเนื้อผงหลังยันไม่ทราบที่สภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะฤาษีองค์นี้นะคะ สภาพสวยนะคะ เดิมๆค่ะ ถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะ แต่ถือว่าสภาพเดิมๆสวยค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ ยันอักขระมากเลยนะคะ สำหรับพระฤาษีเนื้อผงหลังยันนะคะ ไม่ทราบที่สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อโบราณเนื้อทองผสม หล่อแบบตัดเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้มาบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ องค์นี้ก็จะสภาพใช้มาบ้างนะคะ แต่ก็ เก่าน่าเก็บค่ะ เห็นไหมคะ หล่อแบบตัดเก่านะคะ นี่ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เก่าๆแบบนี้ ค่ะสำหรับรูปหล่อโบราณนะคะ เนื้อทองผสมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เก่าๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้มาบ้าง เก่าดีแบบนี้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แรงค่ะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เป็นพระปิดตาเก่าแล้วก็แปลกนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ทราบที่นะคะ แต่เก่านะคะ ที่สำคัญไม่ค่อยพบรูปลักษณะนี้นะคะ ถือว่าแปลกตานะคะ น่าเก็บน่าสะสมจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับพระปิดตานะคะ เนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคะจังหวัดสงขลาเนื้อผงว่านปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อาจารย์นองวัดไซขาวปลุกเสกกล่องเดิมสภาพสวย น่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ สวยมากค่ะสำหรับปู่ทวดองค์นี้นะคะ กล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บค่ะ นะคะ พระสภาพดีสวยเดิมสวยมากค่ะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะ วัดพระโคนะคะ สวยๆกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างศูนย์ศิลปาชีพ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อผงว่าน อาจารย์นองวัดไซขาวปลุกเสก กล่องเดิม สภาพสวย น่าเก็บน่าบูชานะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ องค์นี้ก็พระสวยพระเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะ น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ ยิ่งได้กล่องเดิมๆนะคะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เนื้อผงว่านองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ กล่องเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปี เนื้อผงพิมพ์ใหญ่กล่องเดิมดูง่าย ปลุกเสกดีมาก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม น่าบูชา เดี๋ยวเรามาชมพระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมนะคะ สวยค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ก็จะเป็นวัดระฆังนะคะอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีค่ะ สวยนะคะพระสวยกล่องเดิมๆค่ะสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังหนึ่งร้อยสิบแปดปีนะคะพิมพ์ใหญ่องค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตอนุสรณ์หนึ่งร้อยแปดปีวัดระฆังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปลุกเสกดีมากกล่องเดิมพระสวยมาก ดูง่ายกล่องเดิมน่าบูชามากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยสมบูรณ์นะคะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะเห็นไหมคะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตนะคะหนึ่งร้อยแปดปีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะพระสวยกล่องเดิมน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเสาห้าพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มวัดระฆังกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก กล่องเดิมสวยมากดูง่ายน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยมากเลยนะคะ ด้านหลังก็จะปั๊มระฆังนะคะ เก็บพระสวยๆกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะเก็บไว้ใช้เก็บไว้โชว์เก็บไว้อวดได้ค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จเสาห้านะคะเกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่องค์นี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเกาะเพชรหลวงพ่อด่วน วัดบางนอนจังหวัดระนองปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สร้างน้อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เนื้อระฆังเก่า เก้าเกจิปลุกเสกดีมาก อุดผงว่านอุดกิ่งตอกโค้ดใต้ฐานกล่องเดิมๆน่าบูชามากเลยนะคะองค์นี้จะหายากสุดๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะเป็นพระกิ่งที่สวยนะคะเดิมๆค่ะ อุดผงอุดกิ่งนะคะ กิ่งดังนะคะสำหรับพระกิ่งองค์นี้ค่ะ ค่ะสำหรับพระกิ่งเกาะเพชรหลวงพ่อด่วนนะคะวัดบางนอนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ค่ะสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นประคำกระดูกช้างพร้อมเหรียญหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรีสภาพสวยมาก สวยสมบูรณ์นะคะพร้อมเหรียญห้อยคอได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะสภาพเหรียญสวยนะคะหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ค่ะด้านหลังก็สวยนะคะเดิมๆนะคะมาพร้อมประคำนะคะ ประคำก็สมบูรณ์นะคะ ท่านใดรับไปก็สามารถนำไป ขึ้นคอได้เลยนะคะ ประคำกระดูกช้างนะคะยิ่งใช้ยิ่งเก่ายิ่งเก่าก็ยิ่งสวยนะคะ เห็นไหมคะ สวยนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะใช้จนสีสวยนะคะ ใช้ของเก่าหน่อยก็จะขลังดีนะคะสำหรับประคำนะคะเก่าๆสวยๆนะคะ สมบูรณ์นะคะสำหรับประคำกระดูกช้างพร้อมเหรียญหลวงพ่ออุตตมะนะคะสวยๆเดิมๆสมบูรณ์เส้นนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมแล้วสนใจพระองค์ไหนอย่าลืมนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะชอบองค์ไหนรักองค์ไหนสนใจองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ